วันพันช์แมนตอนที่ 162 ชื่อตอนว่าฮีโร่ที่หำใหญ่ที่สุด เหตุการณ์ได้เปิดมาที่เหล่าฮีโร่ตัวประกอบกิ๊กก๊อกที่เป็นฝ่ายสนับสนุน พวกเขากำลังวางแผนอพยพออกจากพื้นที่อันตรายด้วยเรือยาง เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ใช้การไม่ได้แล้ว เซคินกันพูดขึ้นว่า ตอนนี้เหตุการณ์อาจจะสงบลงแล้วก็จริง แต่สิ่งที่เรารู้ณตอนนี้ก็คือ มนุษย์ประหลาดอาจจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะงั้นเราควรส่งคนเจ็บลงเรือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮีโร่คลาสเอแม็กที่ได้ยินเซคินกันพูดถึงมนุษย์ประหลาดเขาเลยนึกอะไรขึ้นได้ และได้พูดขึ้นว่า พูดถึงมนุษย์ประหลาด ว่าแต่เจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์สองตัวที่สร้างความหายนะ มหาศาลเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าพวกมันทั้งสองตัวน่าจะถูกหั่นเป็นสองท่อนจนตายห่าไปแล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่ทุกคนกำลังสับสนอยู่นั้น ได้มีเสียงของทาเลโอพูดขึ้นว่า มันน่าจะเป็นฝีมือของคุณลุงคนอื่นๆก็งงว่าลุงไหน ตู่หรือป้อม แฮ่ ไม่ใช่ วากันมาพูดต่อด้วยหน้านิ่งๆว่า คุณลุงเป็นคนจัดการพวกมัน คุณลุงคือสุดยอดฮีโร่เขาเป็นคนปกป้องผมไว้ คนอื่นๆที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งงงมากกว่าเดิม มูเมนไรเดอร์ได้เข้าไปถามทาเลโอว่า คุณลุงที่ว่าใช่คนวัยกลางคนที่สวมเสื้อกล้ามหรือเปล่า ทาเลโอตอบว่าไม่น่าใช่ทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทุกคนหันไปมองด้วยความตกใจ สเนคพูดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นอีกละเนี่ย เซคินกันตอบกลับไปว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะมีใครบางคนกำลังต่อสู้กันอยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแผ่นดินไหว มีปัจจัยมากมายที่อาจเป็นได้ทั้งมิตรและศัตรู เราไม่มีทางรู้ได้อย่างแน่ชัด ภาพได้ตัดมาที่ต้นตอของการสั่นสะเทือนเมื่อกี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างไซตามะและกาโร่ กาโร่ที่ส่างเมาจากการโดนหมัดของไซตามะในตอนที่แล้ว ได้เข้าโจมตีไซตามะอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าการโจมตีของกาโร่ก็ไม่โดนตัวของไซตามะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไซตามะยกหลบแบบดิจิตอล หลบไปมาแบบชิวๆไซตามะต่อยสวนกาโร่กลับไปแบบเออเหมือนไม่ได้ตั้งใจต่อยเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ยังไงกาโร่ก็หลบการโจมตีครั้งนี้ได้ หลังจากที่หลบได้ กาโร่ก็ทำการแหวกหำให้ไซตามะดูแบบเต็มตา ทำให้ไซตามะเคลิบเคลิ้ม กาโร่จึงใช้จังหวะนี้ใช้ส้นตีนตอกหัวเหม่งของไซตามะอย่างรุนแรง ทำให้ไซตามะดิ่งพสุธาลงสู่พื้นดิน ด้วยความรุนแรงของการโจมตีทำให้พื้นดินระเบิดแตกกระจอนกระจาย กาโร่ไม่ปล่อยโอกาสให้ไซตามะได้พัก เขาวิ่งซิกแซกไปมาตามก้อนหินด้วยความรวดเร็วเพื่อเข้าปิดฉากไซตามะ ส่วนไซตามะก็ไม่สะทกสะท้านกับการโจมตีของกาโร่ไซตามะลุกขึ้นมาปัดฝุ่นอย่างใจเย็น ทันใดนั้นกาโร่ก็สามารถเข้าประชิดตัวไซตามะได้สำเร็จ และได้ใช้สันมือสับเข้าที่หัวเหม่งของไซตามะแบบสุดแรง ความรุนแรงทำให้พื้นดินบริเวณนั้นเกิดการระเบิดกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ทว่ากาโร่ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขากดแรงลงไป เรื่อยๆทำให้พื้นดินเกิดการระเบิดที่รุนแรงและขยายตัวออกไปมากกว่าเดิมแต่ถึงอย่างนั้นหัวเหม่งของไซตามะมันกลับไม่เป็นอะไรเลยในทางกลับกันมือของกาโร่นั้นเริ่มบิดงอเหมือนคนเป็นง่อยไซตามะกระโดดขึ้นเพื่อดันมือของกาโร่ให้ออกจากหัวเหม่งแต่ด้วยความโหดของไซตามะทำให้แขนของกาโร่แตกออกเป็นเสี่ยงกาโร่ถึงกับงงว่ามันเป็นไปได้ยังไงส่วนไซตามะทำหน้าเอ๋อแล้วพูดว่าอะไรของนายเนี่ยนายเลือกที่จะสู้โดยที่ไม่มีโอกาสชนะเนี่ยนะทันใดนั้นกาโร่ก็ได้งอกแขนใหม่ออกมาไซตามะพูดต่อว่าฉันยังมีอะไรนิดหน่อยที่อยากพูดกับนายทว่าไซตามะยังพูดไม่ทันจบกาโร่ก็ขัดจังหวะด้วยการต่อยหน้าของไซตามะไซตามะที่เริ่มมีน้ำโหก็เลยต่อยสวนกาโร่ไปหนึ่งหมัดพร้อมกับตะโกนขึ้นว่าฟังก่อนสิฟะฉันยังพูดไม่จบเลยนะกาโร่ที่โดนไซตามะต่อยก็ทำให้เขากระเด็นไปไกลแสนไกลในระหว่างที่กำลังกระเด็นไปนั้นกาโร่ก็ได้แต่คิดกับตัวเองนะว่าไอ้โลนนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่กาโร่กระเด็นมาไกลจนใกล้จะชนกับทีมสนับสนุนฮีโร่กิ๊กก๊อกทุกคนต่างก็ตกใจว่ามีตัวอะไรกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาในขณะที่กาโร่กำลังจะชนเข้ากับฮีโร่ทีมสนับสนุนแรงกระแทกก็หมดลงพอดีภาพได้เผยให้เห็นคลองขนาดใหญ่และยาวที่เกิดจากการถลายของกาโร่กาโร่ที่กระเด็นมาไกลขนาดนี้ก็ไม่ตายหรือสลบแต่อย่างใดทาเลโอที่เห็นว่าเป็นกาโร่ก็รีบวิ่งเข้าหาในทันทีถึงแม้ว่าแม็กจะพยายามห้ามก็ไม่เป็นผลแม็กเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าทาเลโอเรียกกาโร่ว่าลุงเซคินกันก็เลยพูดขึ้นว่าฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหมอนั่นหรอกนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาช่วยเราและต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดตะขาบส่วนทางด้านของกาโร่เขาไม่ได้สนใจตัวประกอบกิ๊กก๊อกเลยแม้แต่น้อยเขากำลังครุ่นคิดถึงความเก่งกาจของพี่เหม่งไซตามะคืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกาโร่ณเวลานี้ทันใดนั้นร่างกายของกาโร่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีหนามโผล่ออกมาจากด้านหลังและร่างกายขยายใหญ่ขึ้นทาเลโอที่วิ่งเข้ามาก็ถึงกับหยุดชะงักแม็กและสเนคที่วิ่งตามมาก็รีบลากตัวทาเลโอออกไปส่วนกาโร่ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขากันแน่หรือว่าร่างกายของกาโร่มันตอบสนองต่อความโกรธของเขาแล้วกลายพันธุ์งั้นหรือทางด้านของฮีโร่ทีมสนับสนุนได้นำตัวทาเลโอและคนเจ็บไปขึ้นเรือเพื่อหนีออกทางทะเลแต่พอเรือแล่นออกไปทาเลโอก็หายตัวไปทาเลโอกระโดดลงจากเรือแล้วว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่งจากนั้นก็รีบวิ่งมาหากาโร่ทางด้านของกาโร่ก็รู้สึกได้ว่าพลังของเขามันกำลังล้นทะลักออกมาถ้าเป็นแบบนี้เขาอาจจะเอาชนะไซตามะได้กาโร่ได้หันไปพูดกับทาเลโอว่าแกยังมีชีวิตอยู่อีกหรอไอเด็กหนังไข่ส่วนทาเลโอที่เห็นกาโร่อยู่ในร่างมนุษย์ประหลาดก็ทำให้เขากลัวจนขี้แทบเล็ดแต่ทาเลโอก็พยายามเอาชนะความกลัวและจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไปทาเลโอได้พูดกับกาโร่ว่าคุณลุงน่ะจริงๆแล้วเป็นฮีโร่มาโดยตลอดไม่ใช่หรือไง ส่วนกาโร่ก็โวยวายแล้วตอบกลับไปว่าฉันพูดกับแกกี่ครั้งแล้วฮะไอเด็กหน้าหนังไข่ส่วนไหนของร่างกายฉันที่มันดูเหมือนฮีโร่ฟ้าทาเลโอตอบว่าหำแฮ่ไม่ใช่แกลองดูให้ดีสิทาเลโอตอบกลับไปว่ามาถึงตอนนี้ก็ครั้งที่4แล้วผมรู้นะว่าเมื่อผมตกอยู่ในอันตรายคุณลุงก็จะวิ่งมาช่วยผมสำหรับผมแล้วคุณลุงเท่ที่สุดและเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะร่างมนุษย์ประหลาดของคุณลุงน่ะมันเหมือนกับไคจูหมายเลข8ยังไงล่ะเพราะงั้นได้โปรดเถอะคุณลุงเลิกแกล้งทำตัวเป็นมนุษย์ประหลาดได้แล้วการทำแบบนั้นมันจะทำให้ทุกคนเข้าใจคุณลุงผิดและเกลียดคุณลุงผมไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นกาโร่ที่ได้ยินทาเลโอพูดแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออกในขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับกาโร่ก็กำลังคืบคลานเข้ามาโดยที่กาโร่ไม่รู้ตัว Saitama ตะโกนมาแต่ไกลว่านายคือกาโร่ใช่ไหมนายคือคนที่ทำให้ตาแก่คนนั้นร้องไห้นายไล่ล่าฮีโร่ทำลายสำนักยูโดมานับไม่ถ้วนและตอนนี้นายกำลังเล่นเป็นมนุษย์ประหลาดและกำลังทำให้เด็กตัวกะเปียกร้องไห้ทำเหมือนโตแล้วร้องไห้ออกมาดังๆไม่จำเป็นต้องปล่อยความโกรธออกมาอย่างกระทันหันแบบนั้นก็ได้ Saitama พูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มดูสดใส Saitama พูดกับกาโร่ต่อว่านายหงุดหงิดหรือไงในตอนที่ฉันบอกว่านายดูไม่เหมือนมนุษย์ประหลาดคอสเพลย์ที่นายใส่มันดูซับซ้อนจริงๆเลยนะหรือว่านายใส่อีกส่วนหนึ่งไว้ด้านบนกันนะ Saitama ตอนนี้กำลังคิดว่ากาโร่กำลังเล่นเป็นมนุษย์ประหลาดด้วยการแต่งชุดคอสเพลย์ส่วนทาเลโอดูเหมือนจะกลัวหัวเหม่ง Saitama ก็เลยไปเกาะขากาโร่หลังจากที่ Saitama พูดจบกาโร่ได้พูดกับทาเลโอว่าดูให้ดีละไอเด็กหนังไข่ฉันกำลังจะทำลายมุมมองในชีวิตของแกฉันจะแสดงให้เห็นว่าฮีโร่มันไร้พลังแค่ไหนจะไม่มีใครหน้าไหนที่เหลือรอดมาฆ่าแกหรือปกป้องแกจะมีแค่ฉันความชั่วร้ายที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นที่จะมีอำนาจเหนือทุกสิ่งและจะทำให้โลกที่ไร้เหตุผลนี่ที่ทำให้ฉันและนายต้องร้องไห้จบสิ้นไปสักทีซึ่งประโยคสุดท้ายกาโร่พูดอยู่ภายในใจไม่ให้ทาเลโอได้ยินทาเลโอที่ได้ยินคำพูดของกาโร่ก็ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่ากาโร่กำลังจะใส่เดี่ยวกับ Saitama ทาเลโอพยายามห้ามกาโร่เพราะถ้ากาโร่ทำร้ายฮีโร่ไปมากกว่านี้ทุกคนจะคิดว่ากาโร่เป็นมนุษย์ประหลาดจริงๆแต่กาโร่ก็ไม่ได้สนใจกาโร่สั่งให้ทาเลโอเอาหัวใส่ไปไกลๆทันใดนั้น Saitama ได้เดินเข้ามาส่งสายตาหวานแหววให้กาโร่แล้วพูดว่าเรามาอัดถั่วดำกันเถอะไม่ใช่ Saitama ถามกาโร่ว่านายอยากกระทืบฉันสินะเอาเลยสิ Saitama พูดด้วยสีหน้ากวนส้นทีนกาโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยืนอึ้ง Saitama ก็เลยพูดต่อด้วยสีหน้าที่ดูข่มขู่กาโร่นิดๆว่าอย่าบอกนะว่าตัวเองปอดแหกไม่กล้าต่อยเขากาโร่ที่อยู่ในร่างไคจูหมายเลข8ได้ตอบกลับว่าอย่าพูดให้ขำหน่อยเลยหลังจากพูดจบกาโร่ได้เตะเข้าที่หน้าของ Saitama แบบจังๆทาเลโอที่ดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆก็ทำให้เขาตกใจจนกรามค้างทว่ากาโร่ก็ต้องตกใจเมื่อ Saitama ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยทาเลโอเองก็ยืนตาค้างคางสั่นหนักเข้าไปอีก Saitama ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอามือจับที่หัวของทาเลโอแล้วพูดกับทาเลโอว่าไม่ต้องเป็นห่วงไป ฉันไม่เป็นอะไรหรอก กาโร่ใช้จังหวะที่ Saitama พูดกับทาเลโอเข้าจู่โจม Saitama อีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ Saitama ได้ใช้มือตบกาโร่กลับไปแบบเบาๆพร้อมกับพูดว่าเราไปเล่นกันตรงโน้นดีกว่า กาโร่กระเด็นออกไปไกลแสนไกล ทาเลโอที่เป็นห่วงกาโร่ได้ตะโกนเรียกกาโร่ Saitama ที่เห็นแบบนั้นเลยหันมาถามทาเลโอว่า นี่ บักหำน้อย นายต้องการให้ฉันหยุดเจ้านั่นแต่ไม่ต้องการให้ฉันฆ่าเจ้านั่นใช่ไหม ทาเลโอที่ได้ยินแบบนั้นเลยหันกลับมามอง Saitama แล้วทำหน้าปวดขี้ Saitama ที่เห็นว่าทาเลโอทำหน้าปวดขี้หมายถึงตอบว่าใช่ Saitama ก็เลยพูดขึ้นด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมกับเดินไปหากาโร่ เข้าใจแล้ว ที่เหลือให้ฉันเป็นคนจัดการเอง ส่วนทาเลโอก็พูดอะไรไม่ออกเพราะกำลังอั้นขี้ มาถึงตรงนี้วันพันแมนตอนที่162 ก็ได้ตัดจบไป